สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้นะครับเราก็อยู่กันที่บทที่สองเหมือนเดิมนะครับ การสร้างทางเรขาคณิตนั่นเอง ในคลิปที่แล้วนะครับ เราพูดถึงรูปเรขาคณิตพื้นฐานกันนะครับอ่าซึ่งมีดังนี้นะครับ ก็คือมีจุดนะครับ จุดเนี่ยเป็นใช้บอกตำแหน่งนะครับ ระบุตำแหน่งตามชื่อนั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับเส้นตรงนะครับ เส้นตรงเนี่ยจะมีลูกศรทั้งสองด้านนะครับของปลายนั่นเอง แสดงถึงมีระยะทางต่อไปเรื่อยๆไม่สิ้นสุดนะครับ แล้วก็ต่อไปรังสีนะครับ รังสีเนี่ยจะเป็นลูกศรเพียงด้านเดียวนะครับ ก็คือมีทิศทางไปทางอีกด้านนึงเนี่ยแบบไม่สิ้นสุดนะครับ มีทิศทางด้วยนะ อย่างเช่นอันนี้นะครับ รังสีอันนี้คือรังสี เอ บี นะครับ มีทิศทางจาก A ไป B นั่นเอง ส่วนต่อไปนะครับ ส่วนของเส้นตรง ส่วนของเส้นตรงเนี่ยก็คือเป็นส่วนประกอบของเส้นตรงนะครับ ซึ่งมีความยาวจำกัด มีความยาวจำกัดก็คือจาก A ไป B นั่นเองนะครับ ต่อไป เป็นมุมนะครับ มุมเนี่ยจะประกอบด้วยรังสีเป็นแขนทั้งสองข้างนะครับ หรือว่าเป็นส่วนของเส้นตรงก็ได้นะครับ เรียกชื่อนะครับ ก็คือมุม ซี เอ บี นะครับ โดยมีจุด A นะครับ เป็นจุดยอดนะครับ จุดยอดมุม อ่า แล้วก็มีแขนก็คือรังสี เอ ซี กับรังสี เอ บี นั่นเองนะครับ ส่วนในวันนี้เนี่ยเราจะพูดถึงการสร้างทางเรขาคณิตพื้นฐานนะครับ อ่า เป็นยังไงนะครับ การสร้างพื้นฐานทางเรขาคณิตเนี่ยก็คือการเขียนรูปเรขาคณิตโดยใช้เครื่องมือที่สำคัญเพียงสองชนิดนะครับ ก็คือวงเวียนและสันตรงนะครับ สันตรงในที่นี้เนี่ยก็หมายถึงเครื่องมือนะครับที่เหมือนไม้บรรทัด แต่ว่ามันจะไม่มีที่ขีดวัดนะครับ ไม่มีขีดวัดความยาว โดยการสร้างทางเรขาคณิตเนี่ยในสมัยกรีกนะครับ การสร้างรูปเรขาคณิตโดยใช้เครื่องมือที่มีอย่างจำกัดเนี่ยโดยใช้วงเวียนและสันตรงนะครับ จะเป็นเหมือนการละเล่นที่ท้าทายภายใต้กติกาที่กำหนดนะครับ โดย จะสร้างตามที่โจทย์กำหนดมาให้นะครับ โดยมีอุปกรณ์สองอันก็คือวงเวียนกับสันตรงนั่นเองนะครับ ซึ่งในปัจจุบันนะครับเราก็สามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้หลากหลายนะครับ ในการสร้างต่างๆเลยนะครับ ในวันนี้นะครับเราก็จะมาพูดถึงการสร้างที่หนึ่งนะครับ ก็คือการสร้างเกี่ยวกับส่วนของเส้นตรงนั่นเอง อ่า ส่วนของเส้นตรงนะครับ ก็จะสร้าง ได้ตามนี้เลย อันที่หนึ่งนะครับ การสร้างส่วนของเส้นตรงให้มีความยาวเท่ากับความยาวของส่วนของเส้นตรงที่กำหนดนะครับ อ่า ข้อสองก็คือการแบ่งครึ่งของส่วนของเส้นตรงนะครับ ในคลิปนี้เราจะพูดถึงการสร้างส่วนของเส้นตรงนะครับ ให้ความยาวเท่ากับความยาวของส่วนของเส้นตรงที่กำหนดนะครับ ก็คือมีส่วนของเส้นตรงอันนึงให้นะครับ และ สร้างตามนะครับ ให้ความยาวมีค่าเท่ากันนั่นเองอ่าวิธีสร้างนะครับไปดูกันเลยอ่าโจทย์ที่หนึ่งนะครับเขาบอกว่ากำหนดให้ ส่วนของเส้นตรง เอ บี นะครับ สัญลักษณ์อันนี้ก็คือส่วนของเส้นตรงใช่ไหมมีขีดบาร์ข้างบนอย่างเดียวเนี่ย อ่าก็คือกำหนดให้ส่วนของเส้นตรง เอ บี นะครับ ให้ดังรูปเลยนะครับ จงสร้างส่วนของเส้นตรง เอ็กซ์ วาย นะครับ ให้ยาวเท่ากับความยาวของส่วนของเส้นตรง เอ บี นะครับ อ่าเริ่มเลย และนี่นะครับก็คือส่วนของเส้นตรง เอ บี ที่เขากำหนดมานะครับ อันดับแรกที่เราจะสร้างนะครับ ก็คือเราจะสร้างรังสีขึ้นมาหนึ่งเส้นนะครับ อ่าสร้างยาวๆเลยนะครับ สร้างรังสีขึ้นมาหนึ่งเส้น ตั้งชื่อว่ารังสี เอ็กซ์ แซด นะครับ ที่จริงตั้งชื่อว่าอะไรก็ได้นะครับ จากนั้นขั้นตอนที่สองนะครับ หยิบวงเวียนขึ้นมาเลย หยิบวงเวียนขึ้นมานะครับ กางรัศมีให้ยาวเท่ากับ เอ บี นะครับนำไปเทียบ A กับ B นะครับ กางรัศมีนะครับให้เท่ากันกับ เอ บี จากนั้นนะครับ นำวงเวียนนะครับ ปลายแหลมของวงเวียนมากางที่มาแตะที่จุด X นะครับนำปลายแหลมของวงเวียนนะครับ มาวางที่จุด X นะครับ จากนั้น หมุนวงเวียนครับให้เกิดเส้นตัดนะครับกับรังสี เอ็กซ์ แซด นะครับ สร้างส่วนโค้ง จะได้จุดนะครับ จากนั้นนะครับ ได้จุดตัดแล้วกำหนดนะครับ ให้มันชื่อว่าจุด Y นะครับ ตั้งให้ว่าชื่อจุด Y นะครับ และนี่นะครับก็คือจะได้ ส่วนของเส้นตรง เอ็กซ์ วาย นะครับ ซึ่งมีความยาวเท่ากับส่วนของเส้นตรง เอ บี นะครับ จะเห็นได้ว่ามีความยาวเท่ากันเลยนะครับ เราสามารถใช้วงเวียนวัดก็ได้นะครับ เนี่ย มีความยาวเท่ากันเลยเห็นไหม อ่า หรือว่ามันเท่ากันจริงหรอครูนะครับ อ่ะ ลองใช้ไม้บรรทัดวัดก็ได้นะครับ อ่า เท่าไหร่เอ่ย หกจุดแปด ใช่ไหม อ่า มาวัดนะครับ อ่า ได้ หกจุดแปด เหมือนกันเลย เห็นไหม อ่า นี่นะครับก็คือเป็นการสร้างส่วนของเส้นตรงนะครับ ให้มี ความยาวเท่ากับส่วนของเส้นตรงที่กำหนดนะครับ กำหนดให้ A และ B นะครับ แทนความยาวของส่วนของเส้นตรงสองเส้นนะครับ ดังรูปเลย จงสร้างส่วนของเส้นตรงเส้นหนึ่งให้ยาวเท่ากับ A บวก B หน่วยนะครับ ทำยังไงนะครับ ไปเริ่มกันเลย และนี่นะครับก็คือส่วนของเส้นตรงที่มีความยาว A และความยาว B นะครับที่เขากำหนดนะ เราจะสร้าง ส่วนของเส้นตรงที่มีความยาว A บวก B นะครับก็คืออันดับแรกเราสร้าง รังสี เอ็กซ์ แซด นะครับสร้างรังสี เอ็กซ์ แซด มาก่อนเลยนะครับ ยาวๆไปเลย รังสี เอ็กซ์ แซด นะครับ X Z นะครับ จากนั้นนะครับ หยิบวงเวียนขึ้นมานะครับเราจะกางให้มีรัศมีเท่ากับ A ก่อนนะครับ จิ้มไปที่ A เลยนะครับวัดขนาดนะครับวัดความยาว จากนั้นนะครับนำวงเวียนนะครับปลายแหลมของวงเวียนมาไว้ที่จุด X เหมือนเดิมนะครับ และทำการ เขียนนะครับเขียนส่วนโค้งนะครับหมุนวงเวียนเลยนะครับ เราก็จะได้ ส่วนของเส้นตรงนะครับที่มีความยาว A หน่วยละอ่ะตรงนี้ก็คือยาว A หน่วยแล้วนะครับแต่เราต้องการความยาว A บวก B นะครับจากนั้นเราก็ไปวัดที่ B นะครับ ส่วนของเส้นตรงที่มีความยาว B นะครับ อ่ากางให้เท่ากับ B เลยนะครับจากนั้น นำมา ต่อที่จุดตัดที่เราสร้างใหม่นะครับอ่ะอันนี้เป็นความยาว A แล้วใช่ไหมที่เรา วัดมาอ่ะจากนั้นหมุนวงเวียนเลยครับอ่าสร้างส่วนโค้งนะครับ เราก็จะเกิดจุดตัดขึ้นมาใหม่หนึ่งจุดนะครับ ก็คือจุดนี้นะครับ ตั้งชื่อว่าจุด Y นะครับจากจุดนี้นะครับถึงจุดนี้เป็นความยาว B นั่นเอง อ่าเราก็จะได้แล้วนะครับ ส่วนของเส้นตรงที่มีความยาว A บวก B นะครับก็คือจาก x นะครับจาก x ถึง y นะครับ อ่า นี่นะครับก็คือการสร้างส่วนของเส้นตรงตามความยาวที่เขากำหนดมานะครับ สรุปนะครับการสร้างส่วนของเส้นตรงที่มีความยาวตามที่เขากำหนดมานะครับอันดับแรกเลยนะครับเราต้องสร้างรังสีก่อนขึ้นมาหนึ่งเส้นนะครับสร้างรังสีจากนั้นนะครับ นำวงเวียนนะครับไปวัดตามขนาดส่วนของเส้นตรงที่เขากำหนดมานะครับ และนำวงเวียน มาวางไว้ที่รังสีที่เราวาดขึ้นใหม่นะครับ นำจุดปลายแหลมนะครับไปไว้ที่ปลายของรังสีจากนั้นสร้างส่วนโค้งนะครับเราก็จะได้ส่วนของเส้นตรงที่เขากำหนดมาให้แล้วนะครับ ง่ายๆเลยนะครับ ถ้าไม่เข้าใจตรงไหนนะครับสามารถสอบถามครูได้เลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับสวัสดีครับ